สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin ณช่วงเวลานี้นะครับ ดูเหมือนจะเข้าใกล้จุดชี้วัดอะไรบางอย่างเนาะเพราะว่าหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันบีบเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในฝั่ง price ราคาที่ขึ้นมาค่อนข้างแข็งเลยนะครับ ข่าวดีที่เข้ามาผสมหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ความคาดหวังของตลาดที่ค่อนข้างสูงเลย ในเรื่องของ Bitcoin Spot ETF นะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งสหรัฐที่จะมีfeedback วันที่ 11 นี้เนาะ deadline ล่าสุดนะครับที่ ARK 21 Share จะมีการอัปเดตเกิดขึ้น แล้วก็ในฝั่งฮ่องกงด้วยที่จะมีการผลักดันในฝั่ง Bitcoin Spot ETF ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่เข้ามาผสมนะครับรวมถึงในฝั่ง XRP ที่มีข่าวเมื่อวานนะว่าจะจบได้สวย ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เข้ามาผลักดันเหมือนกันนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ได้ทำการลด position ในฝั่ง spot ไปที่มีการ run wave 3มันขึ้นมาเนาะก็ทำการเคลียร์ position บางส่วนไป แล้วก็ดึงตัวกำไรออกมาก่อน เพราะว่าหลาย ๆ อย่างมันบีบเข้ามาอย่างที่เราแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนฟังนะครับเทคนิคตอนนี้เรามองกันยังไงรีบดูคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ และใครครับมาคุยต่อในไลน์แชท Discord Telegram นะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัคร YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในชั่นการเทรดนะครับแบบเรียลไทม์ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะฮะ ตอนนี้ในฝั่งของ Fear and Greed Index นะครับเพื่อนอยู่ที่ 68 เมื่อวาน 74 ก็ค่อนข้าง peak เลยนะ last week 66 นะครับ ซึ่งในโซนนี้เป็นโซนความโลภกันแบบเต็มๆแล้วนะ ซึ่งผมก็ได้ทำการเตือนเพื่อนๆนะทุกคลิปนะว่าให้คำนวณความเสี่ยงให้ดีนะครับคำนวณความโลภแล้วก็control ความโลภให้ดีนะครับ เพราะว่าเราอาจจะเข้าไปติดดอยก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะ overtrade ในช่วงโซนนี้นะครับ มีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะครับ ซึ่งในฝั่งของ Crypto Bubble นะครับวันนี้เนี่ยก็ยังเขียวๆแดงๆอยู่นะ มีการเทขายเกิดขึ้นบ้าง จากตัวเหรียญที่มีการเก็งกำไรเกิดขึ้นนะครับในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อวานเนี่ยที่เห็นโดดเด่นมากๆก็ในฝั่ง Doge ในฝั่งชิบะมานาแซนแล้วพวกนี้เนาะก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะ RSI ก็ฉีกขึ้นมาหมดเลยนะครับซึ่งตอนนี้ในฝั่ง price ราคา bitcoin เช้านี้นะครับอัปเดตนิดนึงเนาะก็ภาพ day เนี่ยปิดไปก็ยังบีบๆอยู่นะเพื่อนเป็นแท่งเล็กๆนะครับซึ่งตรงนี้แรงเทขายยังมีไม่เยอะนะแล้วก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบแถวประมาณ 35,900 แถวประมาณ 34,000เนี่ยแถวโซนเนี้ยมาประมาณอาทิตย์หนึ่งละนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวภาพ day ตอนนี้เนี่ยมีแรงเทขายเกิดขึ้นประมาณ 0.2%นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้มีการทำการอัปเดตเพื่อนๆว่าเฮ้ยจะทำการลด position ในฝั่ง spot แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยได้ทำการลดไปละนะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดมาก็ค่อนข้างบีบ แล้วก็มีข่าวดีค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัว Bitcoin Spot ETF ล่าสุดนะครับของฮ่องกงเนี่ยว่าทางฝั่ง regulator เนี่ยจะมีการผลักดันแล้วก็ให้มันเกิดขึ้นเร็วๆนี้เช่นกันนะครับในฝั่งสหรัฐช้ามากๆนะฮ่องกงเนี่ยดูเหมือนจะแซงแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับในฝั่งสหรัฐเนี่ยตอนนี้ก็มีการเฝ้ารอนะวันที่ 11 นะครับอีก 4 วันที่ถึงนี้ของตัว 21 แชร์ของ ARK Investment นะครับว่าจะมี feedback ยังไงนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูเหมือนกันนะครับเป็นความคาดหวังที่ประมาณ 70-80% นะครับหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยน่าจะได้รับการ approve แน่นอนเนาะของตัว Bitcoin Spot ETF นะฮะเมื่อวานเนี่ยก็มีข่าวดีที่เข้ามาผสมอีกอันนึงก็คือในฝั่ง XRP ที่ทำให้ตัวเหรียญเนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับทางฝั่งกูรูหรือว่าทางฝั่งทนายเนี่ยก็ได้มีการออกมาทวิตว่าโอกาสที่ชนะประมาณ 99.9% เลยตอนนี้นะครับแล้วก็การจ่ายค่าปรับ ที่จะต้องค้างคาแล้วก็จ่ายอยู่เนี่ยทางฝั่งของ SEC เนี่ยก็ประเมินคร่าวๆประมาณ700 กว่าล้าน ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับทางฝั่งทนายเนี่ยบอกว่าเฮ้ยตัวเลขที่มันสมเหตุสมผลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 ล้าน ถ้า XRP สามารถจบในปริมาณเงินตรงนี้ได้เนี่ยถือว่ามันเป็นการชนะที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เงินส่วนที่เหลือต่างๆเนี่ยก็เอาไปพัฒนา community ต่างๆกันนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะคราวนี้ในฝั่งกิจกรรมของ OKX นะอัปเดตล่าสุดนิดนึง landing page ล่าสุดและกิจกรรมล่าสุดเนี่ยเพื่อสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูได้นะครับก็จะมีการ spin ของนะครับในการแจกให้กับเพื่อนที่เป็น new user นะครับแล้วก็ทำการเทรดตาม condition ด้านล่างตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น volume 5,000 10,000 ไล่มาเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการ spin เนี่ยตามตรงนี้เลยนะครับด้านขวาตรงนี้นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ย maximum ที่3 spin นะครับแล้วก็จะได้เก็บเรื่อยๆนะครับเก็บเรื่อยๆซึ่งตรงนี้ก็จะมีในฝั่งของตัว USDT แล้วก็ทางฝั่งของ iPhone 15 ด้วยนะครับซึ่งมูลค่าการแจกที่ 1,000 เหรียญนะครับแล้วก็ในฝั่ง Contract Voucher ที่เพื่อนสามารถนำไปเทรดในตลาดจริงได้ด้วยนะครับก็สามารถเข้ามาแจมกันได้นะแล้วก็ในฝั่ง XM นะฮะอัปเดตนิดนึงตอนนี้ก็เพื่อนๆที่ยังไม่มี account ในการเทรดทองนะครับก็สามารถ register XM ผ่านลิงก์ของลงทุนได้เช่นกันนะครับด้านล่างก็จะมีโบนัสการซื้อขาย ที่แจกให้เพื่อนก่อนเลยนะ30 เหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นการ support เราด้วยเนาะทั้งฝั่ง OKX แล้วก็ทางฝั่ง XM นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตลาดกันบ้างนะครับตลาดล่าสุดเนี่ย ทางฝั่งของภาพ Day Bitcoin เนี่ยก็ยังออกข้างอยู่นะซึ่งแรงเทขายมีไม่เยอะนะครับแล้วก็ในฝั่งของภาพ week เนี่ยเพื่อนที่ปิดไปก็มีสัญญาณเป็นแท่งเล็กเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้มันสุ่มเสี่ยงถ้าเกิด week นี้มีแรงเทขายกดลงมาก็จะอาจจะทำให้มันมีการย่อ drop ลงมาแถวประมาณ 32,000 ได้นะครับซึ่งเรารออยู่เหมือนกันที่จะเปิด position ฝั่งขา long นะครับอ่ะก็เดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับคราวนี้ในฝั่งของภาพการปรับตัวใน wave เนี่ยผมคิดว่าแถวโซนเนี้ย นะครับน่าจะเป็นลักษณะของการออกข้างแล้วก็น่าจะมีการ drop ลงมาก่อนได้แถวประมาณ 0.382 นะครับหรือแถวประมาณ 32,000 เมื่อกี้ในฝั่งของภาพ week เนี่ยก็จะเป็น high เก่าของเขาแล้วในฝั่ง Bitcoin ที่ทำการเบรกขึ้นมาซึ่งผมคิดว่าตรงนี้น่าจะมีกรอบในการสวิงออกข้าง sideway เกิดขึ้นนะอาจจะมีความผิดหวังเกิดขึ้นเล็กๆจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วก็ทำให้ตัว price ราคามัน drop ลงมาจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับจุดแรกนะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ horizontal line ยังเป็นแนวต้านแนวเดิมอยู่ก็คือแถวประมาณ 32,000 เช่นกันนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีแนวต้านแถวประมาณ 39,700 จนไปถึงแถวประมาณ 42,000 เลยด้านบนนะครับเมื่อเช้าเนี่ยจากตัวเหตุผลที่ตลาดบีบๆแล้วก็มีข่าวดีเข้ามาผสมหลายๆเรื่องใช่ไหมผมได้ทำการลดพอร์ตไปตอนช่วงเช้านะครับเดี๋ยวให้เพื่อนดูนิดนึงเนาะก็ลดพอร์ตไปในฝั่งของพอร์ต wave 3ที่เราได้มีการ เขาเรียกว่าแยกพอร์ตไว้เนาะแล้วก็ทำพอร์ตตัวอย่างไว้ก่อนเพื่อนดูนะครับซึ่งพอร์ต wave 3เนี่ยเราใส่เข้ามาที่ 1,000 เหรียญนะครับตอนแรกที่ 1,000 เหรียญเนาะเดี๋ยวเพื่อนดูก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ 1,000 เหรียญพอร์ตมันมีการ gain ขึ้นมาที่ 1,300 ละตอนนี้นะครับ gain ขึ้นมาที่ 1,300 แล้วก็ในฝั่งของ profit ที่มันเกิดขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยที่โซนะครับผมก็ได้ทำการลด position ทุกตัวเลยนะ rebalance กลับมาให้มันอยู่ที่ 200 เหรียญก็คือมูลค่าของตัว value ของเราที่ทำการถือตั้งแต่เริ่มต้นนั่นเองนะครับซึ่ง profit ที่มันเกิดขึ้นอยู่ที่ประมาณ 300 นะครับตรงนี้ก็ 30% เนาะเดี๋ยวจะทำการดึงไป rebalance ในพอร์ตอื่นต่อนะครับก็ทำให้เพื่อนดูให้เห็นภาพนะครับว่าเราทำยังไงนะครับก็ลด position ตรงนี้นะฮะรวมถึงในฝั่งของพอร์ตที่เราทำการเทรดแบบ hardcore เนาะก็ได้ทำการ rebalance เงินบางส่วนเข้ามาแล้วก็ล่าสุดเปิด position ในฝั่งของ TRB ไปนะครับซึ่ง TRB เนี่ยผมทำการเปิด position ในฝั่งขา short นะครับก็เปิดประมาณ 2,000 กว่าเหรียญนะซึ่งอันนี้เป็นพอร์ตเล็กๆที่ทำการเทรดให้กับเพื่อนๆดูก็มี profit เกิดขึ้นประมาณ 20 ดอลลาร์นะครับก็อัปเดตสัญญาณการเทรดให้กับเพื่อนในตัว Discord ตรงนี้นะครับสามารถเข้ามาแจมกันได้ในห้อง OKX Signal นะครับก็อัปเดตไปตอนเช้านะ เนี่ยทำการ short TRB ซึ่ง risk ตอนนี้ความเสี่ยงที่ประมาณ 18% ในการ stop loss นะครับก็อาจจะ เปิด position ไม่ต้องไซส์ไม่ต้องใหญ่มากเนาะก็สามารถเข้ามาดูกันได้ ซึ่งเพื่อนที่ทำการ register OKX นะครับผ่านลิงก์ของลองทุนก็เข้ามากรอก UID ในนี้นะครับในห้อง OKX Member เนาะแล้วเดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศนะครับสามารถเข้าไปในห้อง Signal แล้วก็ในฝั่งของตัว OKX File เข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ในการจัดการเงินกันได้นะครับซึ่งเป็นไฟล์ภาพรวมด้วย overall นะครับไม่ว่าจะเป็นการวางแผนในการเกษียณด้วยทางฝั่งขวานะครับแล้วก็ทางฝั่งของการกระจายพอร์ตต่างๆนะครับที่เราจะมีการ rebalance ให้กับเพื่อนดูด้วย แล้วก็ในฝั่งของตัวพอร์ต future พอร์ต spot ต่างๆ ที่สามารถเข้ามาแยกด้านล่างได้นะครับมาแยกในการ record แล้วก็เข้ามาคำนวณพารามิเตอร์ต่างๆนะครับในการเทรดกันได้ก่อนที่จะเปิดออเดอร์เนาะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับในการคำนวณไซส์ต่างๆนะครับบางคนเทรดเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าเราเทรดมีความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับก็สามารถนำไฟล์นี้ไปใช้งานกันได้ แล้วก็มีวิธีการใช้งานที่ผมอัดคลิปแยกไว้ก่อนเพื่อนละนะครับในนี้ในแต่ละกลยุทธ์นะครับในฝั่งของตัว OKX นะ XM ด้านล่างในเรื่องการเทรดทองเราก็มีห้อง Signal เหมือนกันก็สามารถมากรอกนะครับ XM Member ตรงนี้นะครับกรอก UID แล้วก็ทางฝั่งของตัว XM Signal ที่จะมีการอัปเดต direction การเทรดในนี้ แล้วก็ตัว plan trade setup ต่างๆ ในนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะฮะคราวนี้เราย้อนกลับมาในฝั่งตลาดกันบ้าง นะครับตอนนี้ horizontal line ไปแล้วเนาะแล้วก็ทางฝั่งของการปรับลึกเนี่ยซึ่ง การปรับลึกตรงนี้เปอร์เซ็นต์ผมให้อยู่ที่ประมาณ 30% นะครับการปรับตัวขึ้นต่อแบบ bullish เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70% นะครับการปรับลึกเนี่ยมีโอกาส drop ลงมาที่โซนที่เป็นโซนแนวรับ internal ต่างๆของ SMC เนาะก็อยู่แถวประมาณ 28,000 แล้วก็ด้านล่างแถวประมาณ 26,000 เลย ซึ่งผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยไม่ได้เยอะมากนะครับส่วนตัวผมมองที่ high ก่อนหน้าอยู่แถวประมาณ 32,000 เนี่ยมีโอกาสที่ drop ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของ trend line กันบ้าง มันขึ้นไปแหย่ trend line ด้านบนเนี่ยที่เป็นแนวต้านเนี่ยหลายรอบแล้วนะแถวประมาณ 36,000 เนี่ยนะครับแล้วก็ยังไม่ยอมปรับตัวขึ้นไปเบรกขึ้นไป เพราะว่าตอนนี้มันมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้น ถ้าเพื่อนดูในฝั่งของ Bitcoin นะการปรับตัวขึ้นมาทำ high เขาในรอบนี้ มันมี divergence เห็นไหมครับ ซึ่ง divergence ตรงนี้มันจะบ่งบอกว่าราคาจะมีการออกข้าง หรือว่าจะมีการ drop ลงก็ได้ มันมี 2 กรณี การปรับตัวขึ้นเนี่ยอาจจะเบา นะครับเบาเบาลงนะครับเบาลงนะซึ่ง divergence มันเป็นสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นอันแรกนะครับก็อาจจะต้องรอดูกันอีกทีดึงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะคราวนี้ในฝั่งของดาวโจนส์นะครับปรับตัวบวกขึ้นมา 30 กว่าจุดนะครับ NASDAQ ภาพรวมนะ50 กว่าจุดนะครับน้ำมันก็ยังออกข้างอยู่นะครับยังไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะก็ลดพอร์ตกันไปแล้วตั้งแต่ด้านบนนะครับที่อัปเดตเพื่อนๆใน YouTube Member นะครับ ในฝั่งของ DXY ดูค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะเพื่อนเพราะตอนนี้แรงเทขายมันกดทะลุลงมาเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ drop ลงไปแถวมา103 ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะในการเก็บนะเพราะว่าในฝั่งภาพมันเนี่ยผมเห็นค่อนข้าง bullish เลยนะก็ในฝั่ง RSI เนี่ยเพื่อลองดู ของ ดอลลาร์เนาะก็ยังฉีกอยู่เลย ดังนั้นเนี่ยการย่อลงมาตรงเนี้ยมันเป็นขา correction แล้วตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นขา correction เล็กๆอีกนะครับก็เดี๋ยวหาจังหวะในการเก็บกันอีกทีนึงนะฮะในฝั่งของทองคำ ที่เราอัปเดตเพื่อนๆกันไปล่าสุดนะภาพ day เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับภาพ day เรารอรับแถวๆกล่องขาวนี้อยู่เนาะซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ทำเลยเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามันมีจังหวะ dip ลงมาเร็วๆเนี่ยจุดจังหวะตรงนี้ก็เป็นจังหวะในการเปิด position ฝั่งขา long ของทองคำนะครับซึ่งเดี๋ยวอาจจะไปเจาะลึกในฝั่งของภาพเล็กๆกันอีกทีว่าเฮ้ยภาพ 1 ชั่วโมงเริ่มมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นละเราอาจจะเข้าไปนั่งเก็บนะครับหรือว่าภาพ 4 ชั่วโมงนะตอนนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้น ซึ่งผมคิดว่าแถวๆกล่องขาวเนี้ยน่าจะมีอะไรให้เราเห็นนะครับดังนั้นเนี่ย wait and see รอก่อนนิดนึงเนาะในฝั่งทองคำก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆใน Discord อีกทีหนึ่งนะฮะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่ง XRP กันบ้างว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แต่เมื่อตอนช่วงเช้าเนี่ย มีแรงเทขายเกิดขึ้นเนาะจากการเก็งกำไรรอบนี้นะครับ ซึ่งรอบนี้ในฝั่งของภาพ day ก็ยังฉีกอยู่เนาะดังนั้นเนี่ยการ drop ลงมาใกล้ๆกล่องแดงเนี่ยเป็นจังหวะแนวรับที่ค่อนข้างดีนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการยืนเห็นไหมยืนแถวโซนนี้แล้วก็เบรกขึ้นต่อ RSI ก็ฉีกขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดมัน drop ลงมาแถวจุดเนี้ยแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย 12 หรือว่า 26 เนี่ยก็เป็นจุดรับที่น่าสนใจนะครับเพราะตอนนี้มันมีข่าวเข้ามาผสมค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงในฝั่งของภาพรวมตลาดนะครับที่เรามอนิเตอร์รอที่จะเปิด position ฝั่งขา long อย่างเช่นชิบะด้วย นะครับที่เมื่อวานปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างเยอะเลยในฝั่ง RSI ก็ฉีกขึ้นไปอีกนะครับถ้าเกิดมันย่อลงมาแถวโซนแดงหรือว่าแถวเส้นค่าเฉลี่ยแรกๆเนี่ยก็เป็นโอกาสเป็นจังหวะที่น่าสนใจในการเก็บของนะครับซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยในฝั่ง spot ผมก็ลด position ไปด้วยนะครับเพราะว่าในฝั่งของดอนเนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นละ ให้เพื่อนดูนะ ราคาทำ high ไหม RSI ไม่ทำ high นะครับ เราก็เลยทำการลด spot ไปที่เก็บตั้งแต่ด้านล่างมานะครับ ก็ทำการ rebalance พอร์ตไปบ้างนะครับ ในฝั่งของ TRB ผมทำการเปิด position ฝั่งขา short ไปเมื่อกี้ที่อัปเดตเพื่อนๆเนาะก็ผมเห็นสัญญาณการอ่อนแรงของเขานะ เพราะว่าตอนนี้ภาพ day เนี่ยเขาทำ high ไปใช่ไหม แล้วก็ในฝั่งของ RSI เนี่ยไม่ทำ high ตามนะครับ ดังนั้นเนี่ยน่าจะมีการ sideway เกิดขึ้นสวิงเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะมีการ drop แรงๆเกิดขึ้นได้ ซึ่งถ้ามัน drop แรงๆเกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามันทะลุแถวประมาณ 97 เนี่ยอาจจะมีโอกาสในการปรับลึกได้ในฝั่งของ TRB นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต direction การเทรดให้กับเพื่อนอีกทีหนึ่งนะว่าเราทำการปิด position ตอนช่วงไหน หรือว่าลด position ตอนช่วงไหนนะครับ ตอนนี้ก็บวกขึ้นมาประมาณ 30 กว่าเหรียญเนาะ ก็ short ไป entry แถวประมาณ 129 นะครับ 128.9 นะครับ อันนี้ก็เป็นพอร์ตตัวอย่างที่เราทำให้กับเพื่อนดู ซึ่งพอร์ตส่วนตัวผมก็ทำการเปิด position ฝั่ง short เหมือนกันนะครับ ปกติก็จะมาอัปเดต direction การเทรดในเนี้ยนะครับ ก็เพื่อนสามารถเข้ามาแจมกันได้ครับ สรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ แล้วก็มาอัปเดต direction การเทรดล่าสุดกันเนาะในฝั่งของพอร์ต spot ที่ได้ทำการลด position กันไปนะครับทำการ rebalance พอร์ตจากที่ run กันขึ้นมาเนาะของพอร์ต wave 3ก็มีกำไรเกิดขึ้นประมาณ 30% 30%ตรงนี้เราก็ทำการ TP แล้วก็ดึงเงินออกมานะครับให้มันเหลือ value เท่ากับ 100%เท่าเดิมนะครับซึ่งตรงนี้เราก็สามารถ rebalance ไปทำอะไรอื่นๆได้ตามแผนของเราที่เราได้ทำการวางแผนไว้ในไฟล์ Excel ได้นะครับรวมถึงในฝั่ง direction การเปิด position ฝั่ง future ด้วยที่อัปเดตเพื่อนๆกันไปล่าสุดก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันทีใน Discord เนาะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปแจมกันได้นะครับและใครที่ยังใช้งาน OKX ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ